สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านนะครับนะ วันนี้หลังจากเลิกงานมานะครับนะ มีมาเข้า เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิหาหยังคลายเครียดนะครับ วิธีคลายเครียดของช่างเดี่ยวเนี่ยก็คือ หาก้านปูก้านปลา หาก้านจิหล่อแล้วยามนี้ครับ กำลังมันเลยจิหล่อ โอ้ แซ่บแซ่บครับ พี่น้อง ใส่ทอดไข่นะครับนะ จิ้งหรีดนะครับ ทอดไข่ใส่จิ้งหรีดนะครับ ทอดเฉพาะจิ้งหรีดก็อร่อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเส้นทางที่ช่างเดี่ยวไปนะครับ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ นี่ โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลย สีงามมากครับ ไปคนเดียวนะครับนะ ซึ่งแบบ ทางนะครับ มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย แต่บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศเนาะครับเนาะ ถ้าบ่ได้ก็ถือว่า มาคลายเครียดนะครับ ออกมาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ไปกันเลยนะครับเนาะ ไป โอ้ เสียงฮ้อง ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่านะครับนะ นี่นะครับ โอ้ นาสองไฮ่นี่นะครับ ต้องรอมันมืดซะก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นป่านะครับ นะ โอ้ งานยากแล้ว หายากบัดนี้ หนึ่งตัวแล้วนี่ ครับ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ นู่นนะครับ กำลังได้ยินเสียงร้องเลย นี่ใกล้ๆ คนนี้ จะหามัน หนึ่งตัวอ้วนๆ เลยครับ เป็นตอเฟืองนะครับ เพิ่งเกี่ยวข้าว โอ้ ได้หนึ่งตัว โอ้ หายาก ยาก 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 ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว โอ้ อยู่ในป่า โอ้ นี่ ใส่บ่ โอ้ อุ๊ย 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 หลุด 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 นี่ครับ โอเคเลย ตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะ เพิ่งเกี่ยวมาหมาดๆ เลยนะครับ น่าจะเกี่ยวเมื่อวานนะครับ ก็จะมีชาวบ้านออกมาขุดนะครับนะ โอ้โห โอ้ นะครับ เป็นป่าหญ้า โอ้ โอ้ เขามาขุดหลายขนาดครับ มันออกมาจากป่า มีแต่ฮอยชาวบ้านขุดนะครับ แสดงว่าเขามาขุดหมดแล้ว โอ้ เป็นแบบนี้นี่เองครับ ต้องมาขุดเอานะครับ หลุมเขาขุด โอ้โห อ๋อ พุ้นเลยคันนา ตึ๊ก นี่ ตัวแม่มัน โอ้ เสียงฮ้องอยู่ป่าครับ ฮ้องกระดาน ฮ้องอยู่ในนี้ ก็บ่เห็นแล้วเนาะ มาหาก้านมื้อนี้เหมือนเรามาสำรวจเลย ผูกครับ จุ๊บ นี่ ตัวอ้วนเริ่มมันแล้วครับ ลักษณะ นี่ยังเป็นข้าวอยู่เลยตัวนี้ ไฮ่นี่ข้าวยังบ่สุก สวยงามนะครับ ปีนี้สกลนครทุกพื้นที่เลยนะครับ ข้าวงาม ฮวงใหญ่ สูงมากครับ นี่ครับ มันจะอยู่ในกองนี่นะครับ มันฮ้องนะ พอยิงไฟไปมันก็เงียบ หามันก็บ่เห็น นี่ในกองเฟืองเสียง นี่ก็คือการมาหากินนะครับ หาก้านจิ้งหรีดนะครับ ในนาข้าว แต่ก็เสียงฮ้องก็หลาย มันหลายอยู่ แต่ว่าหญ้ามันจะรกนะครับ มันจะบ่ค่อยเห็นตัว ก็เลย แต่ก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เกี่ยวข้าวใหม่ๆ นี่ก็คือบ่ต้องมาก้านก็ได้ เพราะว่ามันสถานที่หลบซ่อนมันหลายครับ ถ้ามาหาขุดเนี่ยได้อยู่ครับ พอมีเวลาว่างก็มาหาขุด ก็น่าจะแบบได้หลายอยู่ เบิ่งฮอยขุด ชาวบ้านเขาขุด อ้าวครับ หลังจากที่ก้านอยู่นั่นบ่ได้นะครับนะ ก็ย้ายมาป่าไผ่สวนปาล์มนี่นะครับ มีแต่กอไผ่ พื้นที่โล่งๆ ตัวนั้น ตัวนั้น จิ้งหรีดดำ นี่ครับ อ้วนเลย นี่ก็เป็นสวนปาล์มนะครับนะ นี่นะครับ ได้อยู่ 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 นี่ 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 เอ้ย สุดยอดเลย ได้บ่ ได้บ่ มันเป็นจั่งใด มันคือสิได้บ่ ได้หนึ่งตัว จึ๊ก นี่ โอ้ ตรงนี้เป็นสระน้อยที่เคยมาก้านอึ่งนะครับนะ ที่ถ่ายคลิปอึ่งอ่างนะครับ ลองดูสิ มันจะได้ไหม เข้าละ จึ๊ก ปุ๊บ เนี่ย เกือบไม่ได้ ปึ๊บ นี่ จุ๊บ โอ้ ตัวนี้จะได้ไหม มาลุ้น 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 โอ้ ได้ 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 ดินแข็งแท้ ได้ไหม ได้ โอ้ย ได้ ได้ ได้ครับ นี่ โอ้ย เกือบนึกว่าบ่ได้แล้ว โอ้ย ยังบ่ไป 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 นี่ โอ้ย อ้วนตุ๊บเลย โอ้ นี่ครับ แมงมุมยักษ์นะครับนะ ตัวบึ้งครับ เดี๋ยวจะเอามาเบิ่ง โอ้ ตัวบึ้ง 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 ครับ ก้นมันขาดแล้วนะครับ โอ้ ยังไปได้อยู่ ไป เนี่ย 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 เออ นี่ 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 ได้แล้วหนึ่งครับนะ ตามธรรมชาตินี่แหละ โอ้ นี่ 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 ตัวแม่ครับ ออกขึ้นออกมาครับ ตามเสียงฮ้องนี่ ตามเสียงฮ้องของตัวผู้นะครับ นี่ ตัวแม่มันบ่ฮ้องนะครับ ตัวผู้มันจะเป็นตัวฮ้อง อึ๊บ เนี่ย เนี่ย โอ้ย ก้านไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ได้มาเพิ่มจากที่ไปก้านในไฮ่นา ก็เท่าใดก็ว่ากันนะครับ หนึ่งตัว โอ้ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ บ่ได้คักคุณ ได้แล้ว ได้แล้ว เข้ามาแล้ว โอ้ บ่ได้อีก ดินมันแข็งนะครับ เป็นคันนา แต่นี่ไม่เหลือ อึ๊บ แน่ เนี่ยครับ ภาพมันกระสิกระตุกกระตัก กระตุกกระตักอยู่นะครับ เพราะว่ามาคนเดียวนะครับ ทั้งถ่ายทั้งสับ ถือเสียมพร้อม ถือกล้องพร้อม เอ้ย นี่ ดินแข็งขนาดเสียงดังกึกเลยครับ นี่ ได้ละ ได้ละ จึ๊ก นี่ นี่ ได้เพิ่มบ่องละตัวสองตัวก็ยังดีนะครับ มันก็ใกล้หมดฤดูกาลของมันละ เมื่อกี้เห็น นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มสีนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มเป็น เริ่มหมดอายุนะครับ ได้ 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 นี่ อะไรจะสู้ขยัน ขยันสักอย่าง ฮ้อง โอ้ ฮ้องแต่ป่าผู้หลายขนาด ครับ ปล่อยมันฮ้อง โอ้ แข็ง ครับ สละ กะย้ายจากไฮ่นาที่เพิ่น <coughs> โอ้ ย้ายจากไฮ่นาที่เพิ่นเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะครับเนาะ กะมาก้านสวนปาล์ม แถวสวนปาล์มครับ ก็พอได้กินแล้วนะครับ นักกะสิได้ขออำลาพาจากพี่น้องนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับนะ เฮาสิไปหาหยังกะเดี๋ยวสิมา อันนี้ก็เป็นมื้อนี้กะถึงมันสิบ่หมานกะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ยามกลางคืน มาเดินเล่นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ ช่องช่างเดี่ยวชาแนล ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ